Gossip บันเทิง 5 สวัสดีค่ะพบกับพิต้านะคะกับ Gossip บันเทิง 5 ที่จะทำให้คุณผู้ชมเพลิดเพลินไปกับข่าวฮอตๆในวงการบันเทิงแบบไม่ตกเทรนด์ตลอด 10 นาทีเต็มเวลาดีๆแบบนี้ทางททบ 5 ค่ะ เราก็เพิ่งผ่านวันแม่มาหมาดๆนะคะ เราก็มาควันหลงกันต่อเลยดีกว่านะคะ เขาบอกว่าสุภาษิตเนี่ยนะคะ ที่คนเราเนี่ยเคยได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะก็คือ ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่นะคะ คุณแม่สวยยังไงนะคะ คุณลูกก็มักจะออกมาสวยตามเหมือนกันแล้วมาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีคู่แม่ลูกคู่ไหนที่ออกมาหน้าสวยบ้างค่ะ มาสตาร์ทกันที่สาว 2,000 ปีนะคะ อย่างคุณแม่เดมี่มัวร์หนึ่งในรายชื่อคุณแม่ที่ฮอตที่สุดของวงการ เธอโด่งดังมาจากภาพยนตร์เรื่อง Striptease นะคะ ซึ่งเธอรับบทเป็นนางโชว์สาวที่คว้าหัวใจหนุ่มๆไปอย่างท่วมท้น และเมื่อความสวยของสาวเดมี่มัวร์มาบวกกับนักแสดงตัวเก๋าอย่างบรูซวิลลิสแล้ว จึงทำให้สาวรูเมอร์ลูกสาววัย 24 ปีของทั้งคู่กลายเป็นสาวฮอตยกกำลังสองที่หลายคนอาจคุ้นหน้าเธอจากภาพยนตร์เรื่อง Sorority Row หนังสยองขวัญที่เธอรับบทเป็นสาวเนิร์ดที่มีชื่อว่าเอลิสนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่คู่แม่ลูกอย่างคุณแม่โกลดี้ฮอร์นและเคทฮัดสันนะคะ ที่ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ เพราะว่าสาวเคทถอดแบบโกลดี้มาเป๊ะนะคะ ทั้งผมสีบลอนด์รอยยิ้มดวงตาและผิวพรรณรวมถึงฝีมือการแสดงที่สาวเคทสร้างชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง Almost Famous ที่ได้รับเสียงตอบรับจากคนดูอย่างดีมาก จนทำให้เธอได้รับรางวัลลูกโลกทองคำจากเรื่องนี้ไปครอง เรียกได้ว่าเจริญรอยตามคุณแม่ไม่มีผิดเพี้ยนค่ะ เราตอนนี้นะคะไปดูข่าวกันค่ะ Hot Gossip รออยู่แล้วค่ะ
มาเริ่มต้นข่าวฮอตๆกันที่สมาชิกแก๊งนางฟ้าอย่างสาววุ้นเส้นวิริฒิพาที่ตอนนี้หลายๆคนกำลังอยากรู้ความจริงค่ะว่าความสัมพันธ์ของเธอกับสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเป็นยังไงบ้างแล้วเพราะตั้งแต่มีข่าวจดทะเบียนช็อกวงการก็แว่วๆมาว่าสาววุ้นกับบรรดาเพื่อนๆแก๊งนางฟ้าเนี่ยเกิดอาการไม่พอใจสาวเจนนี่เป็นอย่างมากจนถึงขั้นแตกหักเลิกเป็นเพื่อนกันไปเลยไม่พอแค่นั้นค่ะสาววุ้นยังไม่ยอมไปร่วมแสดงความยินดีกับสาวเจนนี่ซะด้วยเรื่องราวเป็นยังไงต้องไปถามเจ้าตัวเขาละค่ะ
คืองานวันนั้นต้องบอกนิดนึงว่าเราก็เหมือนกับ รู้ว่าจะมีแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีการว่าจะนัดแนะว่าจะไปกันตั้งแต่แรกเหมือนแบบเจนนี่เขาก็มี ผู้ใหญ่ที่เขาเคารพแล้วก็มีนานาไปก็คือถือว่าโอเคแล้วแต่
มีคนเหมือนบอกว่าเหมือนเราทะเลาะกันเพราะว่า
คือเรื่องทะเลาะเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะไม่มีใครทะเลาะเลย
แต่หลังจากแสดงความยินดีเราแก๊งนางฟ้าก็ร่วมกันลบรูปทุกคนเลยหลายๆคนเลยมองว่าเออเป็นยังไงกัน
อ๋อก็ ไม่ค่ะที่ลบรูปเพราะว่ามันก็จะมีแบบคอมเมนต์หลายๆแบบนะคะซึ่งดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้เราก็เลยลบไปเฉยๆไม่ได้ลบเพราะว่าเราจะ มีอะไรที่แบบว่าแอบแฝงอยู่ข้างในหรือว่าแบบคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มี
เคลียร์ชัดเจนทุกประเด็นว่าไม่มีอะไรแก๊งนางฟ้าก็ยังเป็นแก๊งนางฟ้าอยู่เช่นเคยค่ะ ส่วนสาวคนนี้ก็ถูกลากมาโยงกับเรื่องนี้ค่ะสำหรับสาวโยยศวดีที่ความจริงแล้วเรื่องของเธอกับเอชนสวัสดิ์ก็จบลงไปตั้งนานมากแล้ว แต่ก็ไม่วายถูกพาดพิงเข้าจนได้เพราะมีข่าวออกมาว่าสาวโยเนี่ยได้โพสต์รูปลงอินสตาแกรมเสียดสีสาวเจนนี่กับคุณเอซึ่งรูปดังกล่าวเป็นรูปถ้วยรางวัลที่มีข้อความติดที่ถ้วยว่ารักกันแห่งปี เลยทำให้หลายๆคนคิดว่าจะหมายถึงสาวเจนนี่กับคุณเอหรือเปล่าเอาเป็นว่าเรื่องราวเป็นยังไงต้องไปฟังจากปากเจ้าตัวเขาละค่ะ
ถ้าใครที่ตาม IG โยเนี่ยโอเคบอกว่ารู้จักกันมาเนี่ยโยก็จะลงอะไรแบบนี้เรื่อยๆเราไม่เคยพูดเบียดเบียนใครแล้วก็จะไม่ให้ใครมาพูดใส่ใครในที่ของโยแต่พอโยลงไปเสร็จโยก็แค่เขียนธรรมดาถึงคนของโยจริงๆนะ ทิ้งไว้ไม่ถึง5 นาทีอะกลับมาดูอีกทีถึงกับตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นที่หน้าจอเรา โยก็ delete รูป แล้วก็ขอเขียนใหม่อธิบายใหม่ว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ให้มาระบายเรื่องของใครทั้งสิ้นต้องเป็นเรื่องโยนะคะ จบโยถือว่าไม่ได้รู้สึกอะไรที่ไม่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนในวงการบันเทิงคนหนึ่งที่กล้าพูดและยืนยันว่าแสดงความดีใจค่ะมีใครบ้างที่แบบจะไม่ดีใจ ที่มีคนสมรสนะเราจะบอกว่าจะไปเอาเรื่องอดีตยกมาเป็นเรื่องปัจจุบันมันไม่ใช่นิสัยโย แล้วทุกวันนี้ก็ยังบอกตามตรงว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแล้วก็ปกติมากไม่ว่าจะมีข่าวอะไรก็ตาม
ยังไงก็ขออย่าเอาไปโยงกับเรื่องคนอื่นเลยค่ะ รูปถ้วยรางวัลก็ได้มาจากเพื่อนชายคนสนิทของเธอเท่านั้นเองนะคะ หลังจากที่ทั้งคู่เปิดใจว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ ก็อาจจะทำให้แฟนคลับหลายๆคนยังรับไม่ได้ค่ะ เมื่อสาวแตงโมโพสต์รูปขาของหนุ่มโตโน่ภาคินกับตนลงอินสตาแกรมทำให้มีแฟนคลับแอนตี้หนักเข้าไปอีกแถมยังโดนรุมด่าทอจนทำให้สาวแตงโมเนี่ยต้องรีบลบออกทันที ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง อีกทั้งเรื่องที่ว่าสาวโมเนี่ยหวนกลับมาคุยกับหนุ่มแตงพงศกรอดีตหวานใจอีกซะด้วย ไม่รู้ว่าหนุ่มโตโน่จะหึงหรือเปล่าต้องไปถามเจ้าป่าเจ้าตัวเขาละค่ะ
คุณแตงเนี่ยโมไม่ได้ติดต่อมานานมากแล้วค่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน ตัวคุณแตงเองเขาก็ให้เกียรติโมค่ะ เพราะว่าเขาก็รู้ว่าโมคุยกับพี่โน่แล้วตัวโมเองก็โมก็ไม่คิดว่าจะไปแบบ คุยกับ ใครก็ตามที่ โมจะทำให้พี่โน่รู้สึกว่าเขาเข้าใจผิดหรือว่าคิดมาก ยืนยันเลยค่ะว่าโมไม่ได้มีการกลับไปคุยในลักษณะนั้นแน่นอน
ถามเรื่องการลบไอรูปที่ลบในไอจีหน่อยครับแตงโม
ก็รูปที่ลบใน IG นะคะ จริงๆแล้วโมต้องขออธิบายนิดนึงค่ะ คือว่ามันเป็นการเข้าใจผิดค่ะ จริงๆแล้วโมไม่ได้ถูกโจมตี แล้วก็ยังไม่มีใครทำอะไรโม แต่ว่า ผู้จัดการของพี่โน่พี่ปอเนี่ยค่ะเขาก็ บอกพี่โน่มาว่าเริ่มมีนักข่าวมาถามโมก็กลัวว่าจะเป็นปัญหากับพี่โน่หรือเปล่าโมก็เลยตัดไฟแต่ต้นลมค่ะโมลบดีกว่า
ชัดเจนค่ะว่าตอนนี้คุยกับพี่โน่แล้วสบายใจสุดๆไปเลยนะคะ
มาดูกันต่อนะคะสำหรับคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะที่ฮอตไม่แพ้กันค่ะสำหรับคู่แม่ลูกนะคะ อย่างคุณแม่คริสเจนเนอร์และก็สาวคิมคาเดเชียนที่ต้องขอยอมรับว่าความสวยคมของสาวๆบ้านนี้ไม่เป็นสองรองใครจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าลูกสาวทุกคนของคริสเจนเนอร์นะคะล้วนหน้าตาดีกันทุกคน แถมยังถอดแบบดวงตาสีน้ำตาลคู่โตมาจากคุณแม่เป๊ะอีกด้วยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะไปดูข่าวกันค่ะ Hot Gossip ไปแล้วค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องราวของนางเอกสุดเซ็กซี่อย่างสาวปูไปยากันบ้างที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะ in love กับหวานใจไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษสุดๆ จนโดนมาว่าตอนนี้เลิกเป็นสาว party girl หันมาเป็นแม่บ้านแม่เรือนแทนซะแล้ว ส่วนทริปที่จะควงกันไปสวีทที่เมืองผู้ดีประเทศอังกฤษนั้นไม่รู้ว่าตอนนี้แพ็คกระเป๋าอะไรเรียบร้อยแล้วหรือยังอะคะ
เริ่มพักบินคืนพรุ่งนี้ค่ะ พี่เขาไปแล้ว ใช่ค่ะ พี่เขาไปวันจันทร์ที่ผ่านมา
คราวนี้ไปกี่วันน้องปู
วันนี้ไป6 วันค่ะ พี่ ใช่ค่ะ พี่เขาสอบเสร็จวันศุกร์ตอนบ่ายปูไปถึงพอดีเดี๋ยวไปรับ คือตรงกับวันเกิดพี่โน้ตพอดีค่ะ วันที่20ก็เลยเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะ
โอ้ช่วงนี้ปูเหมือนเป็นแม่บ้านอะไรแม่ศรีเรือนในบ้านอะไรอย่างนี้
ก็โอเคค่ะ จริงๆก็ช่วยๆกันค่ะ โน้ตเขาก็ชอบทำอาหารด้วยปูว่าจริง ๆ มันก็ไม่ได้เป็นการฝืนตัวเอง จริงไม่ได้เปลี่ยนเพราะใครค่ะปูว่า ด้วยวัยอะค่ะ เราจะเต้นไปตลอดชีวิตก็คงไม่ไหวเนอะ <laughs> ช่วงหลังเริ่มห่วงอยากสวยบ้าง
ยังไงก็อย่าลืมอัปเดตความหวานผ่านอินสตาแกรมให้เราได้รับรู้บ้าง แล้วจะรอลุ้นว่าจะให้อะไรเป็นของขวัญกับหนุ่มโนนนะคะ บางคนอาจจะกำลังคิดถึงหนุ่มแดนวรเวทกันอยู่ เพราะว่าได้บินไปเรียนที่อังกฤษแล้วเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่าคนที่น่าจะคิดถึงที่สุดดูเหมือนว่าจะเป็นหวานใจอย่างสาวแพตตี้อังสุมาลินค่ะ เพราะว่างานนี้เห็นว่าไปนานตั้ง 6 เดือนเลยทีเดียว จะมีอาการกลัวความห่างไกลกันหรือเปล่าต้องไปถามเจ้าตัวเขาละค่ะ
ก็ไว้ใจนะคะเขาก็แต่เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเออวันนี้เขาเจอเพื่อนคนนี้คนนี้คนนี้แต่คนนี้สวยด้วยแหละอะไรเงี้ยเราก็แบบอ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
มีหึงไหม
ไม่มีไม่มีค่ะ
แสดงว่าระยะทางนี้ไม่เป็นอุปสรรคความรักเลย
ไม่เป็นค่ะตอนนี้ไม่เป็นอะไร
ไม่กลัวสาวฝรั่งใช่ไหมคะ
ไม่กลัว
ตอนนี้เขาเป็นไงบ้างคะได้ถาม
ก็ตอนนี้โอเคนะคะ happy มีความสุข
หรือว่าจะไปเยี่ยมเขาบ้างไหมหาเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เหมือนยังไม่มี plan เลยค่ะ
ค่ะ
ระยะทางไม่ได้เป็นอุปสรรคเชื่อใจกันสักอย่างใช่ไหมคะ
ช่วงนี้นะคะในช่วงของ Inside Gossip ของเรานะคะเราจะถามเหล่าดาราของเรากันนะคะว่าช่วงไหนในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ที่คิดว่าถอดแบบออกมาจากคุณแม่แบบเหมือนกันเป๊ะ ไปดูกันดีกว่าในช่วงนี้ค่ะ Inside Gossip สนับสนุนโดย Catalog Friday แหล่งรวมสินค้าดาราชั้นนำปวดหัวเลือกซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
ถ้าแบบตลกตลกก็เรื่องความขี้หลงขี้ลืม จะเป็นทั้งคู่เลยอะแล้วชอบแบบขี้หลงขี้ลืมอย่างคุณแม่บางทีก็บอกมิวว่าเนี่ยวันนี้มีนัดหมอ ปรากฏไปถึงหมอไม่เข้าวันนี้แม่จำผิดอาทิตย์เป็นอีกอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบเป็นอย่างนี้ประมาณ2 ครั้งแล้วนะ
น่าจะเป็นตานะครับ เพราะว่าตาเหมือนตาคล้ายๆแม่
ก็น่าจะเป็น ดวงตาสีน้ำตาลมั้งคะเพราะว่า
ค่ะพ่อค่ะ พ่อน้ำตาลอ่อนแม่
อ๋อไม่อยากทะเลาะกับคุณแม่ตอนเนี้ยค่ะ
ของมัดมุกค่ะ สีดวงตาเหมือนคุณแม่ มันมีจำผิดค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะ กับร้าน Coffee Model อยู่ที่ซอยปฏิพัฒน์ 14 นั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Black Canyon ด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของต้าแล้วก็Gossipบันเทิง 5 แล้ว พบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ